สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green วันนี้นะคะก็มากับเครื่องกรองน้ำแร่ RO นะคะ รุ่นนี้เนี่ยกรอง 6 ขั้นตอนนะคะ เป็น KENT GRAND นะคะ ทุกคนค่ะ ราคาเนี่ยตัวละ 9,550 บาทเท่านั้นนะคะ เก็บเงินปลายทางได้นะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะเอาไปกรองเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นน้ำกร่อยน้ำบาดาลคือกรองได้หมดเลย น้ำที่กรุงเทพต่างจังหวัดคือกรองได้หมดนะคะ ที่สำคัญเนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะ มี UV ในถังเก็บน้ำด้วยค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องกรองน้ำแร่ RO 6 ขั้นตอนใช่ไหมคะ เป็น KENT GRAND+ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องกรองน้ำระบบ RO ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ใช้ขบวนการกรองเนี่ยก็คือทั้ง RO UF TDS นะคะ หลายขั้นตอนเพื่อที่จะทำให้น้ำเนี่ยบริสุทธิ์ 100% นะคะ และดีต่อสุขภาพ มาพร้อมกับเทคโนโลยี membrane RO นะคะ TM นะคะ ที่กักเก็บแร่ธาตุนะคะ ธรรมชาติที่จำเป็นในน้ำบริสุทธิ์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับแสง UV นะคะ ที่เป็น LED เนี่ยในถังเก็บที่อยู่ในน้ำนะคะ ก็คือทำให้น้ำเนี่ยบริสุทธิ์นะคะ ปราศจากอะไรคะ แบคทีเรียนะคะ แล้วทำให้น้ำบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นนะคะ เครื่องกรองน้ำเนี่ยก็คือเหมาะมากนะคะสำหรับใครที่อยู่บ้านนะคะ หรือว่าจะไปใช้ในสำนักงานนะคะ เหมาะกับเครื่องไม่ว่าจะเป็นแบบกรองน้ำกร่อยอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะกรองได้น้ำประปาหมู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ คือสามารถที่จะกรองได้นะคะไอ้พวกฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวซีตะกันตะกอนหินปูนพวกนี้นะคะกำจัดหมดอย่างเรียบแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตามหานะคะ เครื่องกรองน้ำนะคะ ที่เป็นระบบ RO นะคะ ที่ราคาไม่แพงเนี่ยต้อง Dr. Green เท่านั้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ทำให้น้ำบริสุทธิ์ 100% นะคะ แล้วก็มีขบวนการทำให้บริสุทธิ์เนี่ยคือหลายขั้นตอนมากๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าถือว่าดีเพราะว่าเป็นระบบ RO ด้วยค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยรักษาแร่ธาตุที่จำเป็นในน้ำไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยดีมากนะทั้งที่เป็นระบบ RO เนี่ยก็ยังจะรักษาแร่ธาตุที่จำเป็นไว้ให้ด้วยนะคะ มี UV นะคะที่เป็น LED ในถังเก็บน้ำสะอาดปลอดภัย ค่าตัวนี้นะทำให้น้ำเนี่ยบริสุทธิ์แล้วมีความจุที่สูงเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ สามารถที่จะทำไหมคะทำการผลิตน้ำบริสุทธิ์เนี่ยสูงสุดคือ 20 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมงนะคะ และมีความจุเนี่ย 8 ลิตรนะคะ ถือว่าจุเยอะมากนะคะทำให้มั่นใจว่าคุณเนี่ยจะได้รับน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะ แม้ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าไฟดับละกันเนาะก็ยังสามารถที่จะมีน้ำในถังเก็บน้ำเนี่ยใช้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ประหยัดน้ำด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่สนใจจะสั่งเนี่ยสามารถโทรมาสั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2229 หรือว่าจะเป็นเบอร์ 0926382366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ ID Line @drgreen ได้เลยค่ะ